ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งครับอีกประเด็นหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะได้รับผลกระทบจากการกลับมาระบาดของโควิดรอบนี้นะฮะก็คือกิจกรรมไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยที่เขาเริ่มนะครับมีการชุมนุมมาได้สัก 2-3 วันแล้วก่อนที่เมื่อวานนี้คือ 6 เมษายนเนี่ยจะหยุดพัก 1 วัน แล้วก็ประกาศกลับมาชุมนุมต่อในวันนี้คือ 7 เมษายนแต่ปรากฏพอกลับมาชุมนุมวันนี้เนี่ย ก็เจอโควิดกลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งนะฮะทีนี้ช่วงเช้าก่อนที่จะมีการชุมนุมเกิดขึ้นวันนี้เนี่ยก็มีกระแสข่าวนะครับมีกระแสข่าวบอกว่าวันนี้คุณจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำเนี่ยอาจจะมีการประกาศยุติเวทีชั่วคราวนะเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้คนเนี่ยมารวมตัวกันและทำให้โควิดระบาดอีกครั้งหนึ่งก็มีกระแสข่าววันนี้พอเขากลับมาชุมนุมกันนะฮะกลับมาชุมนุมกันที่สวนสันติพร ถนนราชดำเนินนะครับก็กลับมาเจอกันนะฮะแต่แม้ว่าจะมีกระแสข่าวเกิดขึ้นว่าจะมีการยุติเวทีวันนี้นะครับแต่บรรยากาศวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้ความสนใจที่มาชุมนุมกันก็เข้ามาร่วมอย่างต่อเนื่องแต่วันนี้เนี่ยมาตรการนะฮะในการคัดกรองโควิดเนี่ยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เข้มงวดกว่าปกติมีการตั้งจุดคัดกรองนะครับมีการตรวจวัดอุณหภูมิผู้เข้าร่วมทั้งบริเวณทางเข้านะฮะแล้วก็มีการบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือก็เรียกว่าตรวจเข้มข้นเพราะว่าโควิดเริ่มกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งนะฮะในครั้งนี้เนี่ยโดยกิจกรรมในวันนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยการแสดงดนตรีนะครับโดยแก้วมดคันไฟก็สตาร์ทกันสักเวลาประมาณ 16 นาฬิกาเศษๆก็เริ่มสตาร์ทกันก็มีกิจกรรมนะฮะแล้วก็มีทางคุณตุ้ยสุริยาชินพันธ์ อดีตนักแสดงชื่อดังวันนี้ก็ขึ้นเวทีขับร้องเพลงแตงเถาตายนะครับซึ่งเป็นผลงานเพลงของคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณก็ระหว่างที่ร้องไปเนี่ยปรากฏมีรายงานบอกคนที่เข้ามาร่วมชุมนุมเนี่ยก็มีการปรบมือโห่ร้องและตะโกนให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยออกไปนะครับแล้วยังรวมถึงวันนี้ก็มีคุณเจ๋งดอกจิกก็ขึ้นมาบนเวทีเช่นเดียวกันนะฮะทีนี้ไฮไลท์ครับไฮไลท์วันนี้ของเวทีไทยไม่ทนก็คือการขึ้นปราศัย ของคุณจตุพรพรหมพันธ์พร้อมกับนะครับคำถามว่าวันนี้คุณจตุพรเนี่ยจะประกาศยุติเวทีหรือไม่เพราะว่าก็มีกระแสข่าวมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับโดยก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ยคุณจตุพรกับคุณวีระสมความคิดนะครับก็ไปเข้ารับการตรวจโรคโควิด -19 ก่อนที่ซุ้มของโรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่งอยู่หลังบริเวณเวทีปราศัยขณะเดียวกันก็มีสายฝนเนี่ยโปรยลงมาแต่ว่าทางกิจกรรมเนี่ยก็ยังดำเนินต่อ จากนั้นพอตรวจเสร็จสิ้นแล้วนะฮะคุณจตุพรคุณวีระสมความคิดแล้วก็แกนนำคนอื่นๆนะครับมีคุณไบรท์ชินวัตรก็มาก็ขึ้นเวทีนะครับ พอขึ้นเวทีแล้วคุณจตุพรก็นะฮะแถลงบอกว่า จากสถานการณ์ของโควิด -19 ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะทำให้การเคลื่อนไหวของกลุ่มจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังเทศกาลสงกรานต์เพื่อไม่ให้การชุมนุมเนี่ยตกเป็นจำเลยของสังคมนะครับแม้ว่าการระบาดในรอบที่ผ่านมาจะไม่ได้เกิดจากการชุมนุมก็ตามโดยขอให้ติดตามความคืบหน้าของการนัดชุมนุมเนี่ยได้ที่ช่องทางของโซเชียลมีเดีย และเชื่อว่าหากจะมีการระดมคนเข้ามาชุมนุมอีกหลังจากนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ส่วนข้อกล่าวหาที่ว่ากลุ่มไทยไม่ทนเนี่ยนะฮะเข้ามาลดเพดานการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษานั้น คุณจตุพรบอกว่าตนเนี่ยเชื่อในหลักการประชาธิปไตย แนวทางของกลุ่มจะไม่ขัดแย้งกับกลุ่มอื่น แต่หากกลุ่มอื่นจะสู้แบบใดก็ว่ากันไป นะก็ว่ากันไปให้เป็นเสรีภาพของแต่ละกลุ่มแต่ว่าภาพรวมการต่อสู้จะไม่ขัดแย้งกัน และคุณจตุพรก็บอกว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์กลับมา จะจัดหนักแน่นอน ขออย่าติติงกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆให้มองไปข้างหน้าว่าเราจะสู้เพื่ออะไรผมต้องการให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากการเป็นนายกนะฮะไม่สามารถให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อไปได้แม้แต่วันเดียว ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนจากบนเวทีครับ
ในระหว่างสงกรานต์ ผมขอฝากไปยังทั้งสองฝ่าย ฝ่ายกลไกรัฐ ถ้ายังบิดเบือน กล่าวหาว่าคนที่มาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ออกไปนั้น เป็นพวกล้มล้างสถาบัน ผมจะจัดหนักหลังจากสงกรานต์ หลังสงกรานต์ เราคงจะได้มีเรื่องราวอธิบายกันมากมาย ส่วนการนัดหมายใหญ่อย่างไรนั้น ให้อดทนรอคอย วันไหนที่เราได้รับฉันทามติจากประชาชนทั้งแผ่นดินแล้วว่า เราพร้อมจะลุกฮือพร้อมๆกันทั้งแผ่นดิน วันไหนก็วันนั้น ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนี้ ฉันทามติจากประชาชนจะบังเกิด ว่าคนในแผ่นดินนี้ เป็นจำนวนมาก ต่างเปล่งเสียงไม่เอาพลเอกประยุทธ์พร้อมๆกัน วันนั้นก็เป็นวันที่พลเอกประยุทธ์จะต้องไป กลุ่มสามัคคีประชาชน ได้ขับเคลื่อนเพียงแค่ปราศัยวันเดียว ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น พลเอกประยุทธ์เปลี่ยนชุดรปภ.ซึ่งใช้มา7 ปียังไม่มีเหตุผลเอานายทหารร21มารักษาความปลอดภัยใหม่ทั้งที่เรายังไม่ไปไหนอยู่ที่อนุสรณ์สถานอย่างเดียวแต่ว่าความกลัวมันได้เห็นชัดเลยว่าพลเอกประยุทธ์กำลังเจอกับอะไรครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย
นี่ก็เป็นการแถลงจากคุณจตุพรบนเวทีนะครับก็ประกาศแล้วว่าเดี๋ยวช่วงนี้จะประกาศยุติเวทีชั่วคราวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังสงกรานต์กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับเนี่ยจะรอดูฉันทามติของพี่น้องประชาชนที่จะมาขับไล่พลเอกประยุทธ์นะครับซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของกลุ่มนะฮะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยนะแล้วก็เป็นเป้าหมายหลักที่จะมีการขับเคลื่อนไปสู่จุดนี้นะครับก็น่าจับตานะครับท่ามกลางกระแสที่เกิดขึ้นของกลุ่มนี้ที่เขาเริ่มมีการชุมนุมนัดหมายกันมาแล้วก็มีมวลชนเข้ามาเริ่มชุมนุมแล้วด้วยนี้เนี่ยปรากฏว่าก็มาเจอกับโควิดอีกครั้งหนึ่งทำให้ต้องหยุดกันไปก่อนชั่วคราวนะครับแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทกันอีกครั้งหนึ่งหลังสงกรานต์ก็ต้องรอดูสถานการณ์นะครับว่าเมื่อผ่านพ้นสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยนะฮะเมื่อผ่านพ้นสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยบรรยากาศในการชุมนุมคนที่จะมาเข้าร่วมเนี่ยเขายังตอบรับหรือไม่กับเป้าหมายที่คุณจตุพร วางเอาไว้แล้วก็น่าจับตาต่อถ้ากรณี หลังสงกรานต์นะครับกลับมาสตาร์ทกันอีกครั้งหนึ่งและปรากฏว่ามวลชนยังมาต่อนะครับพูดง่ายๆว่าเริ่มจุดติดแล้วเนี่ย มันจะไปตรงไหนหรือกลับมาแล้วจะไม่ไปไหนเลยคนกลับน้อยกว่าเดิมก็เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องตามกันต่อในเรื่องตรงนี้นะครับแต่ว่าคุณจตุพรก็ยืนยันบอกว่าแม้ในช่วงที่เวทีพักไปนะฮะในช่วงสงกรานต์เนี่ยแต่ในโซเชียลมีเดียก็จะมาคุยกันต่อใน Facebook เดี๋ยวอาจจะมีไลฟ์สดมาคุยกันต่อนะครับเพื่อไม่ให้เวทีเนี่ยมันขาดตอนไปเปลี่ยนแค่สถานที่เท่านั้นเองก็มาคุยกันในโลกออนไลน์ก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้น นะครับในกลุ่มของสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยที่เขาก็ประกาศกันไปแล้วนะฮะนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นในประเด็นตรงนี้นะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ